คลิปนี้เราจะพาไปดูฟอร์มของฟลอเรียนเวียร์ตซ์ในปีที่เขาพาเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์ลีกไร้พ่ายในบุนเดสลีกานะครับ โดยซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ น่าจะเป็นปีที่เขาพีคที่สุดกับเลเวอร์คูเซ่นแล้ว เขาถูกชาบี้อลองโซจับไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือเพลย์เมเกอร์เบอร์สิบของทีม เป็นจอมทัพอิสระในการเล่นเกมรุกไม่ว่าเขาจะวิ่งไปตรงไหนก็ได้หมด โดยฟลอเรียนเวียร์ตซ์ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเก้า นัด และยิงได้ถึง สิบแปด ประตู รวมถึงยังทำได้ ยี่สิบ แอสซิสต์ เป็นสถิติที่เขาทำได้มากที่สุดตั้งแต่เล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่น และในซีซั่นที่เขาพาเลเวอร์คูเซ่นได้แชมป์ก็ยังได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาอีกด้วย ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเป็นเบอร์สิบธรรมชาติที่หาได้ยากในยุคนี้ ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะพาเลเวอร์คูเซ่นได้แชมป์และยังเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสร เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งได้เก่งมากๆ อีกทั้งยังมีสายตาที่เฉียบคมและพร้อมจะแทงบอลทะลุช่องให้กับเพื่อนเมื่อเห็นช่องว่างตลอด สกิลการจ่ายบอลขั้นเทพ ถือว่าโกงเลยก็ว่าได้ เท่านั้นยังไม่พอยังเป็นกลางรุกที่จบสกอร์ได้เฉียบคม ไม่ว่าจะเป็นการยิงในกรอบหรือการยิงนอกกรอบ ฟลอเรียนเวียร์ตซ์ก็ทำได้ทั้งหมด ด้วยจุดนี้เขาเป็นเพลย์เมเกอร์ที่จะเข้ามาเติมเต็มลิเวอร์พูล เพราะมันคือตำแหน่งที่สโมสรตามหามานานแล้ว ข่าวล่าสุดลิเวอร์พูลก็ได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่สามให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปจำนวนด้วยค่าตัวที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโร เป็นสถิติมากที่สุดของสโมสร และมีโอกาสที่เลเวอร์คูเซ่นจะรับข้อเสนอครั้งนี้ด้วย เพราะสื่อในเยอรมันต่างก็บอกกันเป็นเสียงเดียวว่าดีลนี้ได้จบลงแล้ว และฟลอเรียนเวียร์ตซ์กำลังจะมาตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลในต้นสัปดาห์หน้าครับ